คนวันจันทร์ก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่ารักต่างวัยค่ะ ท่านใดอยากสนับสนุนช่องนี้ของอาจารย์นะคะ ลงคลิปดวงรายสัปดาห์ทุกวันจันทร์เลยนะ กดปุ่มของขวัญด้านล่างที่คอมเมนต์ได้นะคะ ส่งของขวัญให้อาจารย์ได้ ยังไงขอบคุณล่วงหน้านะคะ หรืออย่างน้อยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ คนวันจันทร์เรื่องความรักโดดเด่นนะคะ มันจะเป็นรักต่างวัยนะ ซึ่งอาจจะมีอายุ ห่างกันประมาณ ห้า ปีขึ้นไป สี่ห้า ปีขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะอ่อนกว่าหรือแก่กว่าก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยคือเรารู้สึกว่าพึ่งพาเขาได้ เขาสนับสนุนเราช่วยเหลือเรานะคะ ทั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาว มันก็จะบ่งบอกถึงหัวหน้าหรือว่าคนที่มียศมีตำแหน่งที่มีอำนาจในการควบคุมนะคะ สามารถใช้อำนาจช่วยเหลือเกื้อกูลอำนวยความสะดวกให้กับเราได้นะคะ มันจะมีเกณฑ์ประมาณนี้นะ แต่ว่าต้องบอกว่าคนวันจันทร์โดยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องระวังในความสัมพันธ์แบบหลักซ้อนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ถ้ามันตรงกับกับเคสของคุณนะคะ รักซ้อนเนี่ยมันเห็นแววยุ่งเหยิงมาแต่ไกลอยู่แล้วนะ เพราะความสัมพันธ์มันมากกว่าสองคนค่ะ คุณอาจจะโสดแต่เขามีเจ้าของแล้ว หรือมีเจ้าของแล้วทั้งคู่ อันนี้มันก็ยิ่งปวดหัวนะคะ ต้องต้องมีสติให้มากนะ ความยุ่งเหยิงปัญหามันจะมาถึงแม้ว่าช่วงหลังๆคุณอาจจะเออ มันนอกใจแต่มันไม่ได้นอกกายนะ คนเราบางทีมันคิดเข้าข้างตัวเองเนาะ บางทีมันก็สติแบบ ความรักมันทำให้คนตาบอดนะคะ ดังนั้นต้องดูดีๆนะ บางคนเนี่ยไหว้พระทำบุญสวดมนต์นะ ปฏิบัติดีมาตลอด มาตกม้าตายตรงศีลข้อสามนะ ต้องรีบมีสตินะคะ แล้วก็คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ คุณได้ไพ่เปิด เปิดได้ไม่หมดนะ เนี่ยไพ่งูเนี่ยมันจะเหมือน อ่า เป็นการ presence ของในเรื่องของกามราคะโทสะโมหะนะคะ เรื่องเหล่านี้มันจะทำให้คนที่ตัวคุณเองคุณจะสะท้อนภาพเลยนะ จากคนที่อารมณ์ดีแบบตอนนี้เราระแวงเราขี้หึงเกินไปเราจับผิดหรือว่าเราคิดมากคือ เราไม่อยากใช้ชีวิตดราม่าในเรื่องของความรักดังนั้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่คนวันจันทร์ทุกคนนะคะระวังให้ดีนะว่าความสัมพันธ์ที่ติดต่อพูดคุยกันเรื่องงานช่วยเหลือกันแบบนี้ค่ะมันจะบานปลายนะมันจะบานปลายนะความรักมากับความทุกข์นะคะแล้วถ้ามันตัวเขาเรียกว่าเราตั้งโดมิโนตัวแรกมันผิดมันจะผิดมาหมดเลยนะคะมันจะล้มหมดเลยระวังให้ดีนะคะแล้วก็เรื่องคุณไสยเรื่องของอันนี้ก็ต้องระวังนะคืออาจจะไม่ใช่ตัวคนวันจันทร์ที่จะโดนนะแต่มันอาจจะหมายถึงคนที่ เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยช่วงหลังๆถ้าเขาห่างหายไปหรือเขาดูเปลี่ยนไปเขาอาจจะโดน คำว่าโดนในที่เนี้ยอย่าลืมนะทุกคนคนเราอ่ะมันไม่ใช่ว่าคนเนี้ยโดนเพราะว่ามีมีมีคนทำใส่อย่างเดียวนะคนเราอ่ะถ้าไม่ไปยุ่งอ่ะมันก็ไม่โดนค่ะนะมันมันมันก็เป็นบุพกรรมที่มันมีร่วมกันมานะเป็นกรรมสัมพันธ์ที่มีร่วมกันมาแต่ถ้าคุณจะกระโดดเข้าไปลงในเกมเนี้ยมันมีสิ่งที่ต้องแลกเนี่ยแล้วมันคุ้มไหมอันนี้คือสิ่งที่อยากฝากให้คนวันจันทร์คิดแล้วก็มีสติให้มากนะคะ